โอ้โหไม่ใช่ขาย ดอกไม้อย่างเดียวนะมีไม้ยืนต้นไม้กินได้ก็มีฮะไม้ผลนี่มะม่วงก็ยังมีขายฮะเดี๋ยวน้าเล็กพามาดูว่าร้านคุณกิ๊กมีมะม่วงพันธุ์อะไรและขายยังไงโอ้โหต้นแบบสมบูรณ์มากๆเลย นะฮะ ต้นสูงต้นใหญ่เลย
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
วันนี้มาดูนอกจากไม้ประดับยังมีไม้ผลอีกฮะร้านคุณกิ๊กนะมาดูว่า ไม้สวยๆเนี่ย เอาไปปลูกแล้วรับรองนะได้กินเลยฮะเนี่ย นะ เนี่ยแก้วขมิ้นยังมีฮะนี่ฮะ เนี่ยแก้วขมิ้น เอามา2ต้นนะสูงประมาณสัก2 เมตรนะ ราคาอยู่ที่200 บาท เนี่ย200 บาทฮะ อีกต้นหนึ่ง นี่ ต้นนี้ ก็เป็นมะม่วงแรดนะมะม่วงแรดเนี่ย อันนี้ก็สูงเท่ากันนะประมาณ เมตรครึ่งนะนั่นแหละ ก็200 บาทเหมือนกัน ส่วนอีกต้นนะต้นนี้สูงกว่าหน่อยสูงกว่าเกิน2 เมตรอะประมาณ2 เมตร อันนี้ราคา250นะต้นนี้250ใบโหใบมันสวยมากเลยกิ่งถือว่าเนี่ย กิ่งสวยฮะเนี่ย กิ่งแตกยอดได้สวยละ เนี่ยฮะสมบูรณ์มากๆเลย250ปลูกรับรองรอดแน่นอนกินได้ <laughs> ได้กินแน่นอนนะได้กินแน่นอนนี่แก้วขมิ้นก็ถือว่าเป็นไม้ที่ มะม่วงที่น่าปลูกเพราะถือว่าเป็นมะม่วงยอดนิยมนะกินกับน้ำปลาหวานเนี่ย มีไว้สักต้นเนี่ยเด็ดๆเลยฮะเนี่ยนาเล็กก็ปลูกไว้ที่สวนนะ9 ต้น ปีนี้คิดว่าน่าจะได้กินแล้วแหละนะ ปลูกไว้3 ปีกว่า4 ปีนะ ปลูกทิ้งไว้ฮะนะไม่ได้ดูแลอะไรนักหนา นะแต่ถ้าใครปลูกแล้วได้ดูแลดีๆคิดว่า3 ปีก็น่าจะได้กินนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็พามาชมไม้ผลของคุณกิ๊กบ้างนะนี่ก็คือมะม่วงแรดกับ มะม่วงแก้วขมิ้นครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมสวัสดีครับ